สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ซีทุกท่านครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี เด่นไกลอยู่กับช่องพลายสุวรรณพลายโค้กนะครับนี่ เสร็จจาก นักเรียนเนี่ยนะครับไปแต่เช้านักเรียนเพราะว่าตัวเล็กนะครับ เราต้อง <coughs> ทำงานที่ จาก ยากมาหาง่ายนะครับ ก็ต้องไปดับเหล็กก็ต้องไปนักเรียนเด็กหญิงใบข้าวก่อนนะครับ ถึงจะมาทำงานของเราต่อหน้าที่ของเราที่บ้านต่อนะครับเนี่ย เก็บหลัก ที่บ้านต่อ วันวันพันกว่าเรื่องหน้าที่ของเรานะครับไม่รู้อะไรต่ออะไร บอกไม่ถูกนะครับหน้าที่ เอ้ยดูสิหนุนยังทำอะไรหนุนเยอะอย่างเลยหนุนเอ้ยนี่ นี่นะครับกิ่งไม้ให้กินเมื่อวาน กิ่งไม้ก็จะฉีกกิน ดูฟันหน่อยสิ ดูลิ้นหน่อย ดูฟันหน่อยสิ แปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย อ่า เออ จะเก็บกวาด ให้กับไอ้หนุ่มก้านยาวก่อนครับนี่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับช้างตกมัน สูตรไม่มีในตำรับตำราไม่มีตายตัวนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับคอยดู เอาที่เราทำไว้นะครับเอาที่เราทำได้ เออ อยากให้หลักสะอาดนะครับอยากให้หลัก แบบไม่มีอะไรไป พันสู้นะครับ ทำงานต่อนะครับ ขอตัวทำงานต่อ มีงานอีกเยอะรออยู่นะครับนี่วันทั้งวัน ทำยังไงได้นะครับก็ใจมันรัก ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย ทำไมไม่ไปเรียน อยู่ทำไมเหรอ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเร็วๆ โอ้ยนี่ ไปดิ เลือกไปมองเลยไปเลย ไม่นะ ไม่นะ ตีอ่อนนะ แต่นอนนะ นี่ โอ้ ไปนะตีอ่อนนะ อยากกินเรามีอะไรเยอะมาเลยถือเนาะ นี่ นี่เลย คู่เราคุยแล้วกูตีอ่อน ไม่ คู่ได้หรือไม่ นะ ว่า ไม่เนี่ย เยอะมาก ไม่เนี่ย นี่นะครับวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการเก็บกวาดหลัก ขึงเชือกให้อยู่กับที่เขาจะรู้นะครับ เขาจะรู้เลยเขาไม่กล้าทำอะไรนะครับ คือคือถ้าเราได้เปรียบแล้วเขาจะไม่กล้านี่นะครับ นี่นะครับวิธีที่ง่ายที่สุด วิธีจัดการ กับหลักช้างตกมันของเรานะครับไอ้หนุ่มก้านยาว นี่ก็ตามเราไม่ได้แล้วนะครับอยู่กับที่แล้ว เก็บกวาดตรงไหนก็ได้ทีนี้ <coughs> มีน้ำมันออกเยอะนะครับนี่ด้านหลัง กัดขาเออ ก๊อกซองนี่ออกหนักจริงๆครับก๊อกซองนี่ ไม่ครับ นี่เราได้เปรียบแล้วนะครับเขาจะรู้ เขาตามเราไม่ได้เขาก็จะรู้นะครับเขาก็จะยอม ยอมไม่ใช่ว่าจะเชื่อนะครับ จะมีอาการอยู่แต่แล้วว่ามาทำอะไรเราไม่ได้นะครับมันถึงไม่ถึงตัวเรา เราเก็บกวาดมันจะง่ายนะครับวิธีกับช้างตกมัน ไม่มีตายตัวนะครับนี่ นี่รอยงารอยงาเกยตอนกลางคืนครับตกมันหนัก ปวดหัวนะครับปีนี้หนักนะครับปีนี้ถือว่าหนัก หนักกว่าทุกปีเพราะว่ามีการอันนี้ ดันเสาด้วยนะครับบางที ปวดหัว ใช้งาดันเสา ดันเสาเพื่อระบายนะครับเพื่อขับน้ำมันออกมา เออแล้ว <coughs> ใครทำอะไรนี่ เองนี่ ควบคุมตัวเองให้ได้หน่อย ช่วงนี้ถือสาไม่ได้นะครับสำหรับช้างตกมัน เราต้องเข้าออกระวังตัวเราเองเราต้องระมัดระวังนะครับอย่าประมาทมีสติอยู่กับตัว ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับอันตราย อันตรายมีได้ทุกเมื่อนะครับ ทุกเสี้ยววินาที มีจักรก้อนขึ้นสักทีวะไม่แน่ วะ ยิง โน่กูลงยังลง เวียนด้วยนะเวียนเวียน เวียนเลย เออ เวียนด้วย เวียน เวียนเลย กูลงยังลงยังลง เวียน เวียนเลยเวียนเลยเวียนเลย เออยังลงดิ เออเดี๋ยวเอา เอาดิ เดี๋ยว บ้านกล้องบ้านกล้องก็เป็นไง ได้รู้ว่าเลย โอ้โหเลยละ เพื่อเพื่อเลยนี่ โอ้ เออไหน โอ้ โอ้นี่เนาะ เออโอ้ โอ้นี่ เออ เอาพูดว่า เออโอ้สติเลยเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อนายอ๋อ เออ อ๋อนี่เนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ นี่เนาะโอ้ย นี่ นี่นะครับ ช่วงทำงานตก ทำงานในเช้าตกมันครับมันมีขอบเขต ของกันและกันครับ หนึ่งคือ ห้ามเสียงดังนะครับช่วงเช้าตกมันนี่เป็นสิ่งรบกวนไปกระตุ้น ต่อมอารมณ์ของเขานะครับไปกระตุ้น ไปกระตุ้นต่อมอารมณ์ห้ามไปเสียงดังใส่เด็ดขาดครับ ใช้เสียงดังไม่ได้เราต้องรู้นะครับ แล้วแต่สูตรของ ของใครของใครนะครับสูตรใครสูตรมัน นี่นะครับวิธีปลอดภัยสำหรับ คนเดียวที่เราสามารถทำได้นะครับ ถ้ามาคนเยอะควานเยอะก็ ไปกระตุ้นเขานะครับเราสามารถทำเองได้ให้ช้างยืนอยู่กับที่นะครับ มีเชือกเส้นหนึ่ง เราก็สามารถเก็บกวาดได้แล้วนะครับ ไปแล้วครับ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจ เป็นอยู่เบื้องหลังผลักดันให้ควานมีกำลังใจในการทำงาน คอยช่วยเหลือช้างเชือกอื่นๆที่มีปัญหานะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่นะครับ ใจสู้สักอย่างนะครับไม่ยอมแพ้อะไรก็ทำได้นะครับเป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ